คอนโดวิถีใหม่ เช็กลิสต์เป็นเช็กลึก ข้อที่ 1 ก่อนซื้อ เช็กแบบก่อสร้าง และข้อมูลโครงการว่ารองรับแรงสั่นไหวได้หรือไม่ โครงสร้างใช้ระบบเสาคานหรือว่าผนังรับแรงต้องมีคุณสมบัติรับน้ำหนักได้ดี บ่พังทลายง่าย วัสดุที่ใช้ในระบบสำคัญ เช่น ท่อ ผนังปูน มีมาตรฐาน มอก. หรือไม่ ต้องเช็กให้ดี ระบบท่อต้องใช้วัสดุที่มีคุณภาพ บ่เปราะแตกง่าย ตรวจสอบว่าท่อมีความสามารถรับแรงดันและแรงสั่นสะเทือนได้หรือไม่ ส่วนข้อที่ 2 คอนโด ตรวจหน้างานให้ลึก ให้ลึกว่ารอยร้าวและแผ่นดินไหวมักกระทบได้แม้จุดที่เฮามองบ่เห็น เปิดปิดวาล์วน้ำพร้อมกัน เปิดปิดน้ำพร้อมกันหลายจุด เช็กแรงดันว่านิ่งบ่ ถ้าเกิดว่ามันสั่นสะเทือนในระบบให้ตรวจสอบการเชื่อมต่อของท่อ อ่างล้างหน้า ซิงค์ วาล์ว ว่ามีน้ำซึมหรือว่าน้ำหยดหรือไม่ ตรวจพื้นผนัง มีรอยร้าวเฉียงหรือว่าแตกร้าวที่อาจเกิดจากแรงผิดโตหรือไม่ ฝ้าหรือว่าฝาผนังบวม อาจเกิดจากท่อรั่วในผนัง เกิดจากการสั่นสะเทือน ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก่อนสายเกินไป อย่ารอให้บ้านพังเงียบๆ เพราะท่อบ่แม่นแค่เรื่องของตอนติดตั้ง แต่ว่าต้องตรวจซ้ำเป็นระยะเพื่อความชัวร์ น้ำไหลเบาอาจมีการรั่วซึมหรือว่าแรงดันแตกภายในระบบ มีคราบน้ำ ผนังชื้น หรือฝ้าบวม สัญญาณคลาสสิกของท่อรั่วเงียบ ภายในผนัง กลิ่นอับ มีน้ำเป็นสี หรือว่ากลิ่นผิดปกติ ระบบท่ออาจเสื่อมสภาพ หรือว่ามีจุดรั่วสะสม อันนี้ก็คือ เวลาเฮาไปซื้อคอนโด หรือว่าแบบว่าซื้อแบบขาดโตจั่งซี้แหม แบบเฮาบ่ได้เช่าเนาะ มันสิมีอยู่บ่ฮึพี่น้อง แบบคนเฮาที่แบบว่าไปเช็คแบบสามข้อนี้อะ แบบไปเช็คแบบก่อนซื้อว่าแบบก่อสร้างมันเป็นจั่งใด แล้วบัดนี้ข้อมูลโครงการเขามันเป็นแบบใด แล้วใช้เสาคานแบบใดจั่งซี้แหม มันสิมีอยู่บ่ มีคนที่แบบว่าไป ก่อนที่เฮาสิไปซื้อคอนโดจั่งซี้ ไปเช็คแบบนี้แหม มันก็สิมีอยู่ละมั้งเนาะ ข้อยว่ามันอาจจะมีหน่อย แต่ว่าส่วนมากข้อยว่า เออ ซื้อเพราะว่าฉันมักจั่งซี้แหม เข้าไปเห็นโครงการแล้วบัดนี้เห็นห้องตัวอย่างแล้ว เออ มักแบบนี้จั่งซี้แหม แล้วก็ซื้อเลย ก็บ่ได้เช็คดีปานนั้นว่า เออ เขาเฮ็ดเสาแบบใด เขาเฮ็ดคานแบบใด หรือว่ามีคุณสมบัติใช้ท่อ ใช้วัสดุอิหยังจั่งซี้แหม เออ ข้อยคิดว่าส่วนหลายนะ ส่วนหลายสิบ่มีคนไปเช็คคักปานนี้ ก็สิเช็คว่า เออ